น้องๆบอกว่าใหม่เนี่ยเป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆวันใหม่อยากบอกเลยว่าเขาเองก็เป็นกำลังใจให้กับใหม่นะคะเพราะว่า นี่พูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ใหม่คิดว่าจริงๆความสามารถก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ความรักที่เขามีให้ใหม่นะคะ ไม่เอาไม่เอาเธอจะร้องไห้ เราเป็นคนบิวเลย เป็นคนบิวมาพี่ก็บอกน้ำตาตื้นมาก
พูดไปก็จะร้องไห้แบบนี้นะคะ เพราะนี่เป็นความในใจของตัวแม่ พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ ที่มีต่อ FC หรือแฟนคลับนะคะ ที่มอบความรักให้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือไม่หนีกันไปไหนเลย จนมาบรรจบวันเกิดของพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้ 5 มกราคมค่ะ ซึ่งพี่ใหม่อายุครบ 55 ปีแล้วแหม 55 แบบนี้อารมณ์ดีแน่นอนนะคะ นี่ดูซะก่อนเฮฮาปาร์ตี้มากนะคะ จะร้องไห้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาด้วยรอยยิ้มแบบนี้มาเซอร์ไพรส์ค่ะ ถอยรถให้ใหม่คันหนึ่งเลยคุณผู้ชม รถกอล์ฟนั่นเองนะคะ คันนี้พี่ใหม่บอกว่าดีใจมาก เพราะว่าแฟนคลับรวมเงินกันซื้อนะคะ ยกมือไหว้ขอบคุณขำไปด้วยจะร้องไห้ด้วยแบบนี้คันหนึ่งเกือบ 100,000 บาทนะคะ แฟนคลับรู้ว่าพี่ใหม่และคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านคนละหลัง แต่ว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกัน บอกว่าไม่อยากให้พี่ใหม่ต้องเดินเท้าไปบ้านแม่ไกลๆกลัวจะเหนื่อย ตัดสินใจถอยรถใหม่ให้เลยดีกว่านะคะ คันนี้คุ้มสุดๆค่ะ พอแฟนคลับเซอร์ไพรส์มาแบบนี้พี่ใหม่บอกว่าเซอร์ไพรส์กลับเลยนะคะ จะรออะไร ปีนี้เจ้าตัวได้ทำ photobook ชื่อว่า Rockstar Journey ขึ้น ซึ่งในหนังสือจะมีรูปภาพที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะ บน Instagram ก็ไม่เคยโพสต์ด้วย เพราะว่าเป็นรูปที่ถ่ายเก็บเอาไว้ในช่วงที่เดินทางท่องเที่ยวรอบโลกตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเลย เรียกได้ว่าตั้งแต่พี่ใหม่อายุเข้าเลข 5 โดย photobook เล่มนี้ไม่ได้ทำแจกด้วย เพราะว่าเปิดขายแบบ pre-order เท่านั้นในราคา 1,499 บาท แฟนคลับที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ โดยตอนแรกเนี่ยตีพิมพ์แค่100เล่ม แต่ตอนนี้ยอดจองทะลุ 400 เล่มไปแล้วนะคะ ทุกคนอยากช่วย เพราะว่ารายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่าย พี่ใหม่มอบให้การกุศลนะคะ ให้กับโรงพยาบาลศรีธัญญาวัดพระบาทน้ำพุ เด็กอ่อนพิการซ้ำซ้อน เด็ก ตาบอด เด็กอ่อนโรคหัวใจ และมอบให้กับพี่บินบรรลือฤทธิ์ด้วย แต่ที่มาที่ไปที่ตัดสินใจทำ photobook เล่มนี้ เพราะว่าอยากเก็บความทรงจำของตัวเองไปพร้อมกับแฟนคลับค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมพี่ใหม่ถึงทำหนังสือเล่มนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆนะเราคิดว่าเป็นบุญของชีวิตนะที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกคือหลากหลายประเทศแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ในวันหน้าเนี่ยเราจะได้มีโอกาสไปทำสิ่งเหล่านี้อีกไหมในหลากหลายประเทศเพราะฉะนั้นเลยถือว่า ใหม่อยากบันทึกมันไว้ให้คนที่ตัวเองรักก็ดีให้ตัวเราเองก็ดีเนี่ยไว้เป็นหนังสือหนึ่งเล่มที่มันจับต้องได้ใหม่เชื่อว่าย้อนกลับไปดูอีก10 ปี 20 ปีหนังสือเล่มนี้มันก็ยังไม่เก่าแล้วเราก็สามารถ ให้ลูกให้หลานเอาไว้ดูได้ในวันข้างหน้าแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด หนังสือเล่มนี้หลังจากหักให้สำนักพิมพ์แล้วเนี่ยใหม่ก็จะมอบให้กับ หลากหลายที่เลยนะคะองค์กรในการทำบุญนะคะใช่ค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นขนาดนี้นะคะ ซึ่งนอกจากแฟนคลับจะมากันแบบแน่นๆ จุกๆ แล้วครอบครัวมากันครบด้วยค่ะ อย่างที่เห็นก็จะมีหลานสาวคนสวยนะคะ คุณน้ำหวานซาซาก็มาด้วย ก็พี่ใหม่เองอายุ 55 ปีแล้วนะคะ น้ำหวานก็บอกว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าน้าสาวคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำงานเยอะด้วย แล้วก็ทำอะไรเร็วๆนะคะ กลัวกระทบสุขภาพในระยะยาวเอาหลานสาวห่วงอะไรบ้างคะ
เพราะว่าน้ำใหม่เป็นคนที่ทำอะไรเร็ว แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้น้ำใหม่ลด speed ในการทำอะไรให้มันช้าลง กลัวเขาหกล้ม กลัวเขาเจ็บ เพราะเขาจะชอบเจ็บเข่าปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้น้ำใหม่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สวยงามแบบนี้ตลอดไปค่ะ เป็นที่รักของคนไทยไปนานๆค่ะ
เพราะใหม่เชื่อว่าจริงๆอ่ะเขาเรียกว่า young at heart นะคะ ต่อให้เราอายุ 70 หรือ 80 ถ้าเราไม่ยอมแก่เดี๋ยวนี้แหมนะคะ มันก็มีวิวัฒนาการเต็มไปหมดนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดหมายว่าอยู่ที่หัวใจ ดูคุณแม่สิคะ 86 ทัดดอกไม้ภักคินีแผ่นดินของเรา ซีรีส์ค่ะ คือแม่เนี่ยแหละค่ะเป็นไอดอลตัวจริง คือก็ทำให้ใหม่และพี่ๆทุกคนรู้สึกรวมทั้งพ่อด้วย ในวัย 7-80 พ่อก็แบบนุ่งเกงยีน แม่ใหม่ก็เปรี้ยโอ้โห อย่าให้พูดเลยค่ะ ต้นมะนาวตายหมดที่บ้านนะคะ เพราะว่าแม่ไปยืนใกล้นะคะ
เรียกว่าคุณแม่นี่เปรี้ยวกว่าต้นมะนาวเลยนะคะ ได้รถคันใหม่ก็ไม่ลงจากรถเลยนะคะนี่นั่งโพสต์อยู่แบบนี้นะคะ พี่ใหม่บอกว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยความสุขมันอยู่ที่ใจนะคะ อย่างตอนนี้แม้ประสบการณ์ในวงการบันเทิงมีเยอะ แต่ไม่พร้อมที่จะไปทำงานเบื้องหลังค่ะ เพราะเจ้าตัวมองว่างานเบื้องหลังเนี่ยมันหนักแล้วมันก็หินมากนะคะ อยากอยู่จุดนี้แหละจุดเป็นนักร้องเป็นนักแสดงที่แฟนคลับนะคอย support ค่ะ